ต่อที่สถานการณ์ของโรดริโกโกเอสกันหน่อยครับโรดริโกเผยว่าจะดูสถานการณ์ตัวเองและค่อยคิดเรื่องของการย้ายทีมนะครับถ้ามันไม่ดีขึ้นกับมาดริดและถ้าเป็นตัวสำรองอย่างนี้เรื่อยๆก็คงต้องมองหาทีมใหม่จริงๆรายงานข่าวจากฟิชเชอร์เคสครับบอกว่าโรดริโกโกเอสตัวรุกตัวเก่งของมาดริดครับรอดูสถานการณ์ของตัวเองกับสโมสรก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะย้ายทีมหรือไม่ในช่วงตลาดมกราคม สองพันยี่สิบหก เรอัลมาดริดครับออกสตาร์ทลาลิกาสเปนซีซั่นนี้ด้วยการเก็บชัยชนะสามเกมรวดโดยที่แข้งวัยยี่สิบสี่ปีอย่างโรดริโกได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่เกมเดียวก็คือนัดที่สองของซีซั่นที่ชนะเรอัลโอเบียโด สามศูนย์ แต่ก็โดนเปลี่ยนตัวออกนาทีหกสิบสามส่วนนัดล่าสุดที่ชนะมาโยกา สองหนึ่ง ลงเป็นตัวสำรองไปอีกสิบแปดนาทีนะครับ ตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ครับโรดริโกตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอล กระทั่งตลาดปิดเรียบร้อยเจ้าตัวก็ยังอยู่ในถิ่นซานติโกเบร์นาเบวต่อไปนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากฟิชเชอร์เคสครับบอกว่าโรดริโกจะดูสถานการณ์ของตัวเองไปจนถึงตลาดเปิดอีกครั้งในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก หากยังนั่งเป็นตัวสำรองเกินต้านนะก็จะตัดสินใจเรื่องของการย้ายออกจากเรอัลมาดริดแล้วซึ่งน่าจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวช่วงครึ่งของฤดูกาลหลังมากกว่านะครับ แม้ว่าชื่อของโรดริโกคงไม่พลาดในการติดทีมชาติบราซิลครั้งนี้ที่ไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกแต่เจ้าตัวปรารถนาที่จะได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้แต่สิ่งสำคัญก็คือการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอแล้วก็โชว์ฟอร์มให้ดีด้วยในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ก็คือปีหน้านะครับก็คือรอบสุดท้ายนะครับที่จัดขึ้นที่สหรัฐแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะครับรอดูสถานการณ์ได้เลยเนาะถ้าหากว่ายังนั่งก้นด้านอยู่ที่มาดริดเนี่ยก็คงต้องเปิดโอกาสในเรื่องของการย้ายทีมย้ายออกจากมาดริดในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ไปดูเอมี่มาร์ติเนสกันหน่อยนะครับมีการเปิดเผยนะครับชัดเจนนะครับว่าทางแอสตันวิลล่าไม่ยอมปล่อยเอมี่มาร์ติเนสให้ย้ายทีมหลังจากที่มีข่าวในช่วงใกล้ปิดตลาดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็คือไม่ปล่อยครับทางวิลล่าเองก็ถือว่ามองว่าเอมี่มาร์ติเนสยังคงสำคัญกับสโมสรต่อไปแบบยาวๆเลยทีเดียวนะครับ พี่ของเอมี่มาร์ติเนสนะครับบอกว่าวิลล่าไม่ยอมปล่อยให้ไปลงหลุมผีนะครับอเลฮันโดรมาร์ติเนสพี่ชายของเอมิเลียโนมาร์ติเนสครับเปิดเผยว่าแอสตันวิลล่าต้นสังกัดเนี่ยพยายามขัดขวางนะขวางทางการย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ด แมนยูแล้วก็ เอมี่เนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันไปที่เรียบร้อยนะครับแมนยูกำลังมองหานายประตูคนใหม่ หลังโอนาน่าผลงานไม่สม่ำเสมอขณะที่อันตายไปยินดีก็ยังไม่สามารถทำให้อมริมประทับใจแล้วก็เชื่อมั่นได้นะครับ รายงานก็บอกว่าเอมี่มาร์ติเนสแล้วก็เซเน่ลัมเมนเนี่ยคือสองตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับแมนยูแต่สุดท้ายกลายเป็นลัมเมนที่ได้ย้ายไปโรงละครแห่งความฝันแมนยูอย่างสมใจอเลฮันโดรมาร์ติเนสครับพี่ชายของเอมี่มาร์ติเนสเปิดเผยว่าวิลล่าปฏิเสธการย้ายของดีบูแม้ว่าทุกอย่างจะเตรียมพร้อมแล้วก็ตามนะครับอเลฮันโดรมาร์ติเนสพี่ชายก็บอกว่า ผมได้รับการบอกเล่าว่าเอมี่ทุ่มเทอย่างมากทั้งในฐานะนักเตะอาชีพและในฐานะคนคนหนึ่งทุกคนรักเขาซึ่งมันเห็นได้ชัดจากเวลาที่เขาอยู่ในสนามเขาเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนร่วมทีมรวมถึงบอร์ดบริหารเองก็ไม่อยากขายเพราะเขาคือกำลังหลักของทีมเพียงแต่มันมีอีกสโมสรที่ต้องการตัวเข้าไปจนกลายเป็นข้อพิพาททางการค้าเท่านั้นเอง มีข่าวลือเกี่ยวกับการทะเลาะกับผู้จัดการทีมอย่างอูไน เอมรีแต่อเลฮันโดร มาร์ติเนสก็ปฏิเสธโดยเสริมบอกว่า เรื่องแบบนี้เป็นการตัดสินใจของผู้บริหารสโมสรสุดท้ายดีลไม่เกิดขึ้นแต่มันก็เหมือนกับเรื่องธุรกิจทั่วไปนั่นแหละในมุมของฟุตบอลจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยทุกอย่างปกติดีเอมี่ก็ไม่เคยมีปัญหากับอูไนเรื่องทั้งหมดอยู่ในการควบคุมของผู้บริหารเพียงแต่สองสโมสรตกลงกันไม่ได้เท่านั้นเอง ที่แอสตันวิลล่าเขาคือเดียโก้มาราโดน่าของนาโปลีเขามอบสิ่งที่มากมายกับวิลล่าเหมือนกับที่คุณให้ซิตี้หรือเลโอเนลเมสซี่ให้กับบาร์ซ่าพวกเขาคือนักเตะระดับตำนานแต่มันคงยากที่จะมีใครทำได้เหนือกว่าสิ่งที่เขาสร้างไว้กับแอสตันวิลล่านะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่ชายของเอมี่มาร์ติเนสเผยว่าวิลล่าเนี่ยอยากจะรั้ง ดิบูให้อยู่กับทางแอสตันวิลล่าต่อไปมากกว่าที่จะปล่อยออกนะครับ ฉะนั้นของเอ็นคุนคูเปิดใจย้อนช่วงเวลากับเชลซีบอกว่าร่างกายมันไม่เอื้ออำนวยนะบาดเจ็บบ่อยด้วยนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับเปิดเผยถึงความยากลำบากของเขาในช่วงเวลาที่อยู่กับเชลซีหลังจากย้ายไปอยู่กับเอซีมิลานด้วยค่าตัวสามสิบหกล้านปอนด์นะครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสวัยยี่สิบเจ็ดปีอย่างเอ็นกุนกูครับได้เปิดกับได้เปิดตัวกับทางรอสโซเนรี่เรียบร้อยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและได้ทบทวนถึงช่วงเวลาที่ยากลำบากสองปีในลอนดอนก่อนที่จะยืนยันว่าเขาพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในเซเรียอาอิตาลีแล้วนะครับเอ็นกุนคูเนี่ยย้ายจากไลป์ซิกมาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถลงสนามอย่างสม่ำเสมอให้กับทีมได้ เอ็นกุนคูก็เปิดใจกับคาซามิลานบอกว่า ผมได้รับบาดเจ็บทันทีและต้องพักไปราวๆห้าเดือนและเมื่อกลับมาอาการบาดเจ็บก็กำเริบอีกครั้งในปีที่สองของผมผมทำงานอย่างหนักและทำทุกวิถีทางเพื่อเตรียมความพร้อมแต่โค้ชก็ตัดสินใจเลือกแล้วผมยังคงเป็นนักเตะคนเดิมผมอยากเล่นด้วยรอยยิ้มและผมรู้ว่าที่นี่ในมิลานจะแตกต่างออกไป กองหน้ารายนี้อธิบายว่าทำไมการย้ายไปอิตาลีจึงดูเหมือนเป็นทางเลือกที่ถูกต้องเขาบอกว่า เมื่อเอซีมิลานติดต่อผมมาผมแทบไม่ต้องคิดอะไรมากผมรู้ทันทีว่านี่คือทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผม ผมรู้สึกดีเลยผมฝึกซ้อมเดี่ยวมาก่อนแล้วแต่แต่ตอนนี้ผมได้เริ่มฝึกซ้อมกับทีมไปแล้วผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้เริ่มต้นฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจบอกว่าร่างกายมันไม่เอื้อจริงๆตอนย้ายมาอยู่กับสิงห์บลูเชลซี นับครั้งที่เขาเป่าลูกโป่งได้เลยว่า ได้เป่าไปกี่ครั้งนะครับสำหรับทางคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูในส่วนนี้ก็ถือว่าเห็นใจเขาไม่น้อยเหมือนกันนะครับอ่ะ ก็รอดูครับไปอยู่กับเอซีมิลานฟอร์มจะปังหรือจะร่วงจะรุ่งก็รอดูแล้วกันนะครับเอาใจช่วยนะฮะ ข่าวสารของไมค์เมยองครับมีมาอัปเดตให้ฟังครับทุกคนมีรายงานบอกว่าเชลซียังไม่ล้มแผนในการล่าตัวไมค์เมยองในตลาดซัมเมอร์หน้านะครับ เชลซีครับยังไม่ล้มแผนที่จะดึงตัวไมค์เมยองผู้รักษาประตูของปีศาจแดงดำเอซีมิลานร่วมทีมครั้งโดยจะรอทาบทามในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าครับ สิงห์บลูเชลซีเนี่ยถูกมองว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มีโรเบิร์ตซันเชสเป็นมือหนึ่งของทีมนั้นยังไม่ดีพอไม่ดีพอที่จะช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในรายการสำคัญอย่างพรีเมียร์ลีกหรือว่า ยู ซี แอล ได้นะครับตลอดช่วงซัมเมอร์นี้มีทีมทุ่มเงินมากมายกับการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาแต่สุดท้ายเป้าหมายอย่างไมค์เมยองของปีศาจแดงดำเอซีมิลาน มันไม่เกิดขึ้นครับการเจรจาเป็นไปอย่างยากลำบากจนกระทั่งสุดท้ายตกลงกันไม่ได้ครับสำหรับเชลซีแล้วก็เอซีมิลาน อย่างไรก็ตามครับสิงห์บลูเชลซียังไม่ล้มแผนนะครับจะกลับมาหานายประตูคนนี้อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับก็คือ สองพันยี่สิบหก นะครับ ขณะเดียวกันการเสริมตำแหน่งนี้ก็อยู่ในผลงานของโรเบิร์ตซันเชสด้วยเหมือนกันในซีซั่นนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงจะยังผลงานดีขึ้นไหม หรือว่าจะได้แค่นี้นะครับก็ต้องมารอดูนะครับรอดูได้เลยสถานการณ์ของไมค์เมยองก็เชลซีจับตาไม่ห่างแน่นอนนะครับบอกเลยว่าไม่ห่างตาเชลซีเพราะว่ายังไงก็อยากจะได้นายประตูคนใหม่ ยิ่งจะเอามาลุ้นแชมป์ด้วยครับมันก็ต้องหานายประตูที่คุณภาพคับแก้วอยู่แล้วเนาะอ่ะรอดูครับจะประสบความสำเร็จหรือไม่ในการไล่ล่าตัวไมค์เมยองตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก สิงห์บลูเชลซีจัดไป